Bonjour à tous, comment ça va? สวัสดีค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่อง Le temps passé composé หรือภาษาไทยเรียกว่าอดีตกาล เป็นการใช้กริยาในอดีตรูปแบบหนึ่งนะคะ พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เมื่อเปรียบเทียบกับปัจจุบันก็คือ พูดถึงสิ่งซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้หรือเมื่อกี้นี้ คือทำเสร็จเน้นว่าการทำกริยานั้นเสร็จสิ้นไปแล้ว โครงสร้างนะคะ โครงสร้างก็จะประกอบด้วย verbe avoir บวก participe passé หรือ verbe être บวก participe passé นะคะ ก็คือเราจะกระจายกริยานะคะ กระจายกริยา verbe avoir นะฝั่งนี้เป็น verbe avoir ฝั่งขวามือเป็น verbe être ที่นำมาใช้เป็นกริยาช่วยใน temps participe passé นะคะเช่นยกตัวอย่าง verbe nager nager แปลว่าว่ายน้ำใช้กริยา avoir เป็นกริยาช่วย เราก็ผัน verbe avoir ใน temps présent นะคะ J'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont นะคะเราก็เอา verbe avoir มาวางไว้ข้างหน้า แล้ว verbe nager จะเปลี่ยน nager นี้เป็น infinitif คือกริยาที่ยังไม่ผัน เราก็เอามาเปลี่ยนให้เป็น participe passé ก็จะได้เป็นตัวนี้ค่ะ nager ออกเสียง nager เหมือนกัน แต่ว่าเอา er ออก แล้วก็เปลี่ยนเป็น e accent aigu นะคะ ก็จะเป็น j'ai nagé, tu as nagé, il a nagé, elle a nagé, nous avons nagé, vous avez nagé, ils ont nagé, elles ont nagé. Verbe dormir dormir แปลว่านอนนะคะ ก็จะเป็น j'ai dormi, tu as dormi, il a dormi, elle a dormi, nous avons dormi, vous avez dormi, ils ont dormi, elles ont dormi ก็คือ dormi ลงท้ายด้วย er ก็ตัด r ออกก็จะได้รูปของ participe passé ค่ะ ก็ทุกตัวเลย participe passé ก็จะเป็น dormi ตัวเดิมนะคะ ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ verbe nager เหมือนกันนะข้างบนก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะถ้ามีกริยา avoir เป็นกริยาช่วยวางไว้ข้างหน้านะคะ participe passé เขาก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไม่เปลี่ยนรูปนะคะ ตรงกันข้ามมาดูด้านขวามือค่ะ verbe être เป็นกริยาช่วย être บวก participe passé เราก็ผัน verbe être นะคะ แล้วผัน verbe être ก็จะเป็น je suis, je suis, tu es, Il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont เป็น verbe être ใน temps présent แล้วตามด้วย participe passé verbe partir แปลว่าออกเดินทาง จาก infinitif ของ partir ทำให้เป็น participe passé ก็คือตัด r ออก แล้วก็นำ partir ทุกตัวมาวางไว้ข้างหลัง verbe être แต่กริยาที่ใช้กริยา partir เมื่อเป็น participe passé นะคะตามหลัง verbe être หลักของเขาก็คือต้องเปลี่ยนเพศพจน์ตามประธานที่อยู่ข้างหน้า ถ้าประธานเป็นเพศชายก็ parti ไม่เติม e นะคะ ถ้าเพศหญิงก็ partie เติม e เช่น il est parti ผู้ชายก็วางไว้เฉยๆ ไม่ต้องเติม e Elle est partie ก็ต้องเติมตัว e นะคะ e ซึ่งแสดงว่าเป็นเพศหญิงนะคะ เพศหญิงเติม e ทีนี้ถ้าเพศหญิงพหูพจน์ elles sont parties ต้องเติม es เป็น e บอกว่าเป็นเพศหญิง s บอกว่าเป็นพหูพจน์นะคะ Nous sommes partis เติม s Vous êtes partis เติม s ทีนี้ Je suis parti parti ตัวนี้เติม e ก็ได้ ถ้า je ผู้พูดเป็นผู้หญิงเราก็ต้องเติม e นะคะ Tu es parti ก็เหมือนกัน ถ้า tu คนที่เราพูดกับเขาเป็นผู้หญิงเราก็ต้องเติม e ค่ะ Nous sommes partis partis ตัวนี้เติม s แสดงว่า nous นี้เป็นเพศชายพหูพจน์ ถ้า nous เป็นเพศหญิงนะคะเพศหญิงหลายคนก็ต้องเติม e เติม s Vous êtes partis ก็เหมือนกันนะคะ vous แสดงว่า vous คนนี้เป็นผู้ชายนะ เป็นเพศชายพหูพจน์ ถ้า vous เป็นผู้หญิงทุกคนเลยนะผู้หญิงหลายคนก็ต้องเติม e เติม s นะคะ ต่อมาอีก verbe หนึ่งคือ se reposer se reposer แปลว่า พักผ่อนก็จะเป็นเขาเป็น verbe pronominal pronominal ก็คือมี verbe มี se มาวางไว้ข้างหน้า เวลาผันก็จะตามหลัง je ก็ต้องมี me ทันทีเลย เวลาครูสอนเด็กครูบอกว่าเป็น verbe ลูกติดว่างั้นนะคะ ต้องมีลูกติดมาเลย je ก็ต้องมี me ตามมา tu te il se elle se te เมื่ออยู่ติดสระก็ต้องลดรูปนะคะเป็น t apostrophe se ก็ต้องลดรูปนะคะ Nous nous vous vous ils se elles se นะคะ จะต้องมี me te se nous vous se วางไว้ตามประธานของประโยค แล้วค่อยมีกริยาช่วยค่ะคือ verbe être ค่ะ verbe se reposer คือ verbe pronominal ทุกตัวนะ จะใช้ verbe être มาเป็นกริยาช่วยเมื่ออยู่ในรูปอดีตนะคะ ก็จะเป็น je me suis reposé, tu t'es reposé, il s'est reposé, elle s'est reposée, nous nous sommes reposés, vous vous êtes reposés, ils se sont reposés, elles se sont reposées ค่ะทีนี้เราทราบแล้วว่าโครงสร้างประกอบด้วย verbe avoir บวก participe passé และ verbe être บวก participe passé นะคะ ทีนี้หลักการเปลี่ยนกริยาให้เป็น participe passé กฎข้อแรกนะคะ ถ้ากริยาลงท้ายด้วย er ตัด r ออกแล้วเติม accent aigu เช่น verbe parler ตัด r ออกค่ะแล้วก็เติม accent aigu ที่ตัว e นะคะ ก็จะเป็น parlé ค่ะ ต่อมาถ้าลงท้ายด้วย er ตัด er ออก เช่น parti ก็ตัดโอ้โทษค่ะ ตัด r ออกนะคะ parti ตัด r ออกตัวเดียวก็เป็น partie ต่อมาข้อ 3 verbe อื่นๆ ก็คือ verbe ที่เหลือนะคะ verbe ที่เหลือก็จะมีลงท้ายด้วย u หรือ es หรือ it หรือ ert หรือ ent และอื่นๆนะคะ มันเป็นกริยายกเว้นเราจะต้องจำเอานะคะ ต้องจำให้ได้ ยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างนะคะด้านซ้ายมือเป็น infinitif ด้านขวามือเป็น participe passé ค่ะ ด้านซ้ายมือก็คือลงท้ายด้วย er ก็ตัด r ออกแล้วเติม accent aigu ที่ตัว e นะคะ aider ก็จะเป็น aidé aller ก็เป็น allé danser ก็เป็น dansé ค่ะกฎข้อแรกนะคะ กฎข้อที่ 2 ก็คือลงท้ายด้วย er ก็ตัด r ออก finir ก็เป็น fini choisir ก็เป็น choisi ทีนี้บางคนนะคะ หรือบางตำราบอกว่าถ้า verbe ลงท้ายด้วย d ลงท้ายด้วย r e นะคะเช่น verbe attendre ลงท้ายด้วย r e เขาก็บอกว่าถ้าลงท้ายด้วย r e เปลี่ยนให้เป็น u เปลี่ยน r e ให้เป็น u เช่น attendre ก็เป็น attendu entendre ก็เป็น entendu perdre ก็เป็น perdu répondre ก็เป็น répondu connaître ก็เป็น connu ก็และตัวอื่นๆนะคะ และตัวอื่นๆ อันนี้คือยกตัวอย่าง แต่ก็มีอีกหลายตัวนะคะที่ไม่เป็นไปตามกฎนี้ที่ลงท้ายด้วย r e นะคะ ทีนี้ตัวต่อมา dormir ก็เป็น dormi sortir ก็เป็น sorti suivre เป็น suivi ค่ะลงท้ายด้วย r e เหมือนเมื่อกี้นะคะแต่ว่าไม่ออกเสียง u นะคะ suivre ก็เป็น suivi écrire เป็น écrit ลงท้ายด้วย it เดี๋ยวนะคะขอปรับตัวอักษรหน่อยค่ะ écrit เป็น écrit ลงท้ายด้วย it dire เป็น dit conduire เป็น conduit ouvrir เป็น ouvert couvrir เป็น couvert découvrir เป็น découvert offrir เป็น offert mettre เป็น mis admettre เป็น admis prendre เป็น pris apprendre เป็น appris comprendre เป็น compris peindre เป็น peint plaindre เป็น plaint Venir เป็น venu devenir devenu นะเป็น devenu tenir เป็น tenu obtenir เป็น obtenu courir เป็น couru lire เป็น lu vivre เป็น vécu vouloir เป็น voulu falloir เป็น fallu recevoir เป็น reçu décevoir เป็น déçu voir เป็น vu savoir เป็น su pouvoir เป็น pu devoir เป็น dû pleuvoir เป็น plu plaire เป็น plu être เป็น été avoir เป็น eu faire เป็น fait naître เป็น né mourir เป็น mort ค่ะเดี๋ยวอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลาจำก็อยากให้จำเป็นกลุ่มๆนะคะกลุ่มไหนที่ออกเสียงคล้ายกันลงท้ายคล้ายกันนะคะ aider aider ช่วยเหลือ aller aller ไป danser danser เต้นรำ fini fini สิ้นสุด Choisir, choisi เลือก Dormir, dormi นอน Sortir, sorti ออกนอกบ้าน Suivre, suivi ติดตาม Écrire, écrit เขียน Dire, dit พูดบอก Conduire, conduit ขับรถ Ouvrir, ouvert เปิด Couvrir, couvert ปกคลุม Découvrir, découvert ค้นพบ Offrir, offert มอบให้ Mettre, mis วางสวมใส่ Admettre, admis ยอมรับ Prendre, pris หยิบถือกินขึ้นรถ Apprendre, appris เรียน Comprendre, compris เข้าใจ Peindre, peint ระบายสี Plaindre, plaint บ่น Attendre, attendu รอ Entendre, entendu ได้ยิน Perdre, perdu สูญหาย Répondre, répondu ตอบ Connaître, connu รู้จัก Venir, venu มา Devenir, devenu กลายเป็น Tenir, tenu ถือ Obtenir, obtenu ได้รับ Courir, couru วิ่ง Lire, lu อ่าน Vivre, vécu มีชีวิตอยู่ Vouloir, voulu ต้องการ Falloir, fallu จำเป็น Recevoir, reçu ได้รับ Décevoir, déçu ผิดหวัง Voir, vu เห็น Savoir, su สามารถทำได้ Devoir, dû จำเป็น Pleuvoir, plu ฝนตก Plaire, plu ทำให้พอใจ Être, été เป็นอยู่คือ Avoir, eu มี Faire, fait ทำ Naître, né เกิด Mourir, mort ตาย อ่ะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกครั้งค่ะ Aider, aidé, aller, allé, danser, dansé, finir, fini, choisir, choisi, dormir, dormi, sortir, sorti, suivre, suivi, écrire, écrit, dire, dit, conduire, conduit, Ouvrir, ouvert, couvrir, couvert, découvrir, découvert, offrir, offert, mettre, mis, admettre, admis, prendre, pris, apprendre, appris, comprendre, compris, peindre, peint, plaindre, plaint, attendre, attendu, entendre, entendu, perdre, perdu, répondre, répondu, connaître, connu, venir, venu, devenir, devenu, tenir, tenu, obtenir, obtenu, courir, couru, lire, lu, vivre, vécu, vouloir, voulu, falloir, fallu, recevoir, reçu, décevoir, déçu, voir, vu, savoir, su, pouvoir, pu, devoir, dû, pleuvoir, plu, plaire, plu, être, été, avoir, eu, faire, fait, naître, né, mourir, mort. เดี๋ยวต่อคลิปหน้านะคะ